ชมรมเมล็ดพันธุ์บันเทิงวันนี้เราจะพาไปดูว่ากว่าจะเป็นงานปูสาดแลหนังรวมพลังลูกพ่อร.9นั้น ว่าแต่ละปีนั้นจะเป็นอย่างไรต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้าง แต่ละคนจะเหนื่อยแค่ไหน เราจะเก็บภาพบรรยากาศเมื่อปีพ.ศ. 2562 มาให้ท่านได้ชม นั่นก็คืองานปูสาดแลหนังรวมพลังลูกพ่อร.9ครั้งที่4 ปีนั้นก็รับตำแหน่งประธานชมรมเมล็ดพันธุ์บันเทิงโดยหนังพรเพชรโสสีโต บรรยากาศในช่วงกลางวันตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองทีมงานก็มาตั้งเวทีและเตรียมเต็นท์ในค่ำคืนนี้กันแล้ว ตอนนี้น้องๆชมรมเมล็ดพันธุ์บันเทิงก็เดินทางมาถึงแล้วนี่หนังเวฟหนังไก่ เมื่อช่วงเช้าของวันนั้นก็ฝนตกหนักมาก แต่เหมือนเทวดาจะเป็นใจ พูดว่าขี้ลมมึงหลบไป แดดล่อคอไปเลยให้กำลังใจพวกชมรมเมล็ดพันธุ์บันเทิง พูดไปมันก็ยุ่งเหยิงหนังศักดิ์เสรีเกิ้งก็มาว่าแกเสรีสิ้นเด้ เปิดประตูเรียบร้อยพร้อมกาแฟเซเว่นอีเลฟเว่น อีเลฟเว่น มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงช่วยได้ฉากออกไปให้ลูกคู่ขึงเลยเนี่ย ป่านนี้ไม่ต้องขึงฉากได้แล้ว ลูกคู่เราไหลไม่ได้โธ่บัดซบจริงๆเลยอ่ะ <laughs> มาถึงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงทำมือให้เปียกๆเอานิ้วเยงในปลั๊กไฟโอ้โหช็อตใช้ได้ คืนนี้ต่อตรงนี้เลยนะ กลัวคนไม่เชื่อนี่ เมื่อเช้าตกหนักจริงๆ ดูน้ำในนี่สิโธ่แม่นางเสียวเสียว นี่คือหัวเรือใหญ่อีกคนหนังศักดิ์เสรีศิลป์เพราะท่านจะเป็นฝ่ายสถานที่มาดูแลตั้งแต่เช้าของทุกปี ไม่ว่าจะแดดออกฝนตกอย่างไร ท่านก็จะมายืนคุมแบบนี้ทุกปีนี้โสก็เป็นพ่อพันธุ์บันเทิงนี่โกดวงว่าผมพูดมากไปขึงฉากเลยไม่ต้องทำเท่า <laughs> โดนใช้เลยอ่ะ นี่ครับโกด้วงมือ mix มือพระการเคย mix ในโรงพยาบาลแต่ค่อย mix ในห้องไอซียู <laughs> ส่วนนี่หนังศักดิ์มือ mix อดีตศรีภิรมย์สาวคืนนี้สองมือ mix เจอกันแล้ว ต้องเถียงกันยับเยินแน่นอน ในขณะที่เตรียมงานอยู่พี่ชัยคนคุมเวทีไปเจอเต่ามาหนึ่งตัวนำมาให้หนังศักดิ์เสรีศิลป์ หนังศักดิ์เสรีศิลป์บอกว่าเราต้องปล่อยเต่าเอาฤกษ์เอาชัยคืนนี้ฝนจะไม่ตกต้องขอพรกับเต่านี่ มาตั้งตรงนี้เลยแล้วก็ขอพร
เดี๋ยวอย่าไปหรอกอย่าไปกันนะ
ปล่อยเต่าเอาแต่เอาเชือใช่
ซึ่งกา
เร่งแน่ดิ
วันนี้ก็ถือว่ามันควรเลยจุกเจ็บ
กวนเหรอ
ซึ่งก็ นะ เดี๋ยวว่าไม่ดีไม่ดีก็ให้ไปกับเตาเนี้ยอย่ามีอุปสรรคอะไรเรื่องสิ้นในการแสดงในค่ำคืนนี้ ก็ ลูกหลานชมรมบริษัทบันเทิงโชคดีทุกคน
อ๋อ ซัดเลย
นะไปนะ
ไป โชคดี
ตุ้มห้า ชง อ๋อลำบินเบอร์เดยเต้า ไปลูกเพชรแล้วนะ
ช่วงนี้บ่าย4 โมงทีมงานชมรมเมล็ดพันธุ์บันเทิงก็เริ่มเตรียมตัวคนที่มีการแสดงก็อ่านหนังสือนี่หนังน้อยบอกว่าซ้อมบทอยู่อย่ามาทำเท่า <laughs> นี่ช่วงบ่ายเครือข่ายจากต่างจังหวัดก็เริ่มมาแล้วเมล็ดพันธุ์บันเทิงจากจังหวัดนครตรังสงขลานี่ร่วมด้วยช่วยกันพ่อพันธุ์บันเทิงหนังสีโตโซซีพัฒน์นี่ท่านมาควบคุมดูแลเองเลยเก้าอี้ตั้งเยอะๆนี่ประธานชมรมเมล็ดพันธุ์บันเทิงมาแล้วหนังพรเพชรโซซีโตนะเป็นประธานชมรมสมัยที่2ในขณะนั้นหนังน้องอาอินพรหมก็เดินทางมาถึงประธานขอสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง
เราผู้ที่เดินทางไปกราบพระบรมศพวันนี้ก็ครบ5 ปีแล้วนะล่วงหน้ากันเป็นเรื่องเลย
ใช่5 ปีพอดี
ก้าวรุ่งเช้าวันที่5 ถึง
วันที่ 5คือถึงกรุงเทพ
ไอ้นู่นเลยถึงวังเลย
คือ ใช่ มัน ถ้าไปเรียนถ้าจำได้ไม่ผิดนะคืนนี้จะไปพักอยู่ที่ไอ้ มหาชัย
อ๋อ
ก็มหาชัย
ลูกท่อรีสอร์ทเนี่ย
โอ้
มาใช่
ก็มหาชัย
โน่ตุ้งใช่
ว่า
รู้สึกมันเพิ่มมั้งน้องปีนี้
โอ้รู้สึกว่าปีนี้ก็ มาเที่ยวมาให้กำลังใจทุกคนแล้วก็มาหาน้องๆเพราะว่า
ห่างหายไปหลายปี
ห่างหายไปหลายปีไปทำงานอยู่ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้วกลับมาเป็นธุรกิจส่วนตัวดีกว่าโฮซีเลย
โอเค เพลงอัน
<laughs> กินก๋วยเตี๋ยวก่อนไป
กว่าจะเป็นงานปูสาดแลหนังรวมพลังลูกพ่อร.9คนหนาแน่นขนาดนี้ยังไม่จบเพียงแค่นี้เดี๋ยวตอนต่อไปอย่าพลาดอย่าลืมติดตามชมกันต่อกว่าจะเป็นปูสาดแลหนังว่าจะสนุกแค่ไหนโปรดติดตามตอนต่อไปกับพวกเราชมรมเมล็ดพันธุ์บันเทิง และท่านผู้ชมที่รักทุกท่านอย่าพลาดอย่าลืมวันที่4 ธันวาคมศุกร์นี้ปูสาดแลหนังรวมพลังลูกพ่อร.9ครั้งที่8เจอกันแน่นอนนำทัพวัฒนธรรมโดยป๋าเอกชัยศรีวิชัยอย่าพลาดอย่าลืม